กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลา เหมือนอีกเช่นเคยครับ โดยโปรแกรมเมื่อวานก็ ชนะทั้ง2ตัวครับ ทั้ง ลาคอรุญญาครับ แล้วก็ตั้งแต่เที่ยงเลยครับ คอนโดโซเล่ซัปโปโรครับ ก็กลับมาชนะได้ครับ หลังจากที่ป้อแป้ครับทำท่าจะแพ้เอาครับครึ่งแรก ก็โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลานี่ครับ ก็จะมียูฟ่าเนชั่นลีกครับ ถึง 20 คู่ครับ 40 ทีมชาติครับ นี่ครับ เตะกันครับ เยอะมากครับ แต่ถ้าเป็นในราคาในนี้ก็อาจจะแยกเป็นกรุ๊ปครับ นี่ครับ มีแยกเป็นกรุ๊ปครับ แต่เตะเยอะ เหมือนกันครับ นี่ครับ 20 คู่ครับ แล้วก็จะมีบอลลาลิก้าสเปนลีก 2 ครับ เซกุนด้าสเปนครับ นี่ครับ เตะตั้งแต่ 5 โมงนะครับ แล้วก็จะมีครับ เป็นบอลลีกอื่นๆครับ นอร์เวย์ดิวิชั่น 1 ก็มีครับ ลีกเล็กครับ ลีก 1 แล้วก็อิตาลีซีรีส์ซี เยอะอยู่ครับวันนี้ครับ ส่วนเช้าๆ สายบอลเช้าก็เหมือนเดิมครับ เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ แล้วก็บอลบราซิลครับ คู่แรกที่จะมาดูกันก็จะเป็นรัสเซียตุรกีครับ ก็หนีคู่ใหญ่หมดเลยครับ น่าดูหลายคู่ครับวันนี้ครับ อังกฤษเบลเยียมครับ ก็น่าดูครับ นี่ครับ อิตาลีโปแลนด์เนี่ยครับ ฝรั่งเศสโปรตุเกสก็น่าดูครับ น่าดูหลายคู่ครับ ผมหาราคาแป๊บนึง รัสเซีย อ่ะ เจอแล้วครับ รัสเซียเตะ ตี 1:45 ครับ อยู่ในกรุ๊ปบีครับ ยูฟ่าเนชั่นลีกกรุ๊ปบีครับ ก็เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมนี่ครับ ถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ใครอยากดูฟุตบอลคู่ไหนครับ ก็ไม่ต้องไปกดหาลิงก์หาวาร์ปอะไรให้มากมายครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็ดูบอลสดๆได้เลยครับ สะดวกครับ รวดเร็วทันใจครับ รัสเซียต่อราคาปอครับ 1.77 น้ำดำครับ ถ้าลองตุรกีก็ได้น้ำดำเหมือนกันครับ 2.05 ส่วนอีกราคาหนึ่งเนี่ย รัสเซียครึ่งลูกเนี่ย ก็จะได้ราคา 2 ครับ 2.07 ถ้าลองตุรกีก็จะได้ 1.75 ครับ บวก 10 คู่นี้เนี่ยเคยเจอกัน 4 ครั้งครับ ตุรกีชนะมาได้ เอ้ย ตุรกียังไม่เคยชนะครับ รัสเซียชนะมาได้ 2 ครั้งครับ แล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งครับ นัดนี้ก็มาเตะที่บ้านรัสเซียครับ เตะที่ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ รัสเซียเนี่ยผลงานเนชั่นลีก 2 นัดล่าสุดก็ชนะรวด 2 นัดครับ มี 6 คะแนนแล้วครับ ส่วนนัดล่าสุดก็เตะกระชับมิตรครับ แพ้สวีเดนมาครับ ส่วนตุรกีครับใน ยูฟ่าเนชั่นลีก2นัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้1เสมอ1ครับยังไม่ชนะแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเตะกระชับมิตรกับเยอรมนีครับก็เสมอมาได้ครับ 3-3 เกมนี้ผมก็ชอบเจ้าบ้านมากกว่าครับ ยังมีอาเตมซูบ้าครับกองหน้า ตัวเก่งจากฟุตบอลโลก ครั้งที่แล้วครับที่จัดที่รัสเซียที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพครับถือว่าทำผลงานได้ดีครับ แล้วก็ยังมีหลายตัวครับติมอชุกอเล็กซานเดอร์เซอินอฟครับแล้วก็ ยูริเซอร์คอฟครับ ก็ถือว่ายังลุ้นได้อยู่ครับ ส่วนตุรกีก็ถ้านักเตะที่รู้จักกันก็โยนชูครับกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ก็เล่นเจ้าบ้านไปครับต่อรัสเซียไปครับราคาปอครับนี่ครับคู่แรก ได้น้ำน้อยหน่อยครับแต่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ <coughs> พอเสมอมาเรายังไม่เจ็บตัวครับถ้าชนะเราก็กินเต็ม แต่ถ้าครึ่งลูกเนี่ยถ้าเสมอมาเราตายเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับคู่แรกครับต่อรัสเซียครับ หมีขาวครับเจอกับไก่งวงตุรกีครับยูฟ่าเนชั่นลีกกรุ๊ปบีนะครับ เตะเวลา 01:45 ครับ คู่แรกก็เป็นรัสเซียครับ คู่ที่2ก็จะไปต่อกันเลยครับ ก็จะเป็นไอร์แลนด์เจอกับเวลส์ครับ อยู่กรุ๊ปบีเหมือนกันครับแต่เตะไวหน่อยนะครับเตะเวลา 2 ทุ่มครับ ไอร์แลนด์เจ้าบ้านครับต่อราคา เวลต่อราคาเสมอครับนี่ครับ 1.85 ครับถ้าลองไอร์แลนด์ก็ได้น้ำเต็มครับ2ครับ ส่วนอีกราคาเนี่ยก็จะเป็นต่างฝ่ายต่างต่อปอแล้วครับเนี่ยน้ำก็จะล้นนะครับ 2.3 2.2 เนี่ยครับไม่แนะนำครับเอาราคาเสมอพอครับ คู่นี้ก็สถิติเจอกันเนี่ย8ครั้งครับ เวลชนะมาได้2ครั้งครับ ไอร์แลนด์ชนะมา3ครั้งแล้วก็เสมอกัน3ครั้งครับ ไอร์แลนด์นัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเตะไปเมื่อวันที่9เนี่ยครับ เตะใน ยูโรป้า ยูโรรอบคัดเลือกครับรอบเพย์ออฟครับรอบสุดท้ายครับก็คือแพ้จุดโทษสโลวาเกียมาครับต่อเวลาครับก็ทำให้ใช้พลังงานไปเยอะพอสมควรครับ ส่วนเวลครับ เวลนัดล่าสุดก็เพิ่งกระชับมิตรไปครับแพ้อังกฤษไป 3-0 ครับแต่ผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยชนะรวด2นัดมาแล้วครับ ก็ถือว่า โค้ชไลอันกิ๊กครับถือว่าทำผลงานดีอยู่ครับส่วนนักเตะก็ ทั้ง2ทีมก็เป็นตัวนักเตะในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับ ไอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีพวก เจมแมคคาที่เจมแมคคลีนเจฟแฮนดิกล็อบบี้เบดี้ครับเชนดัฟฟี่เอนดาสตีเวนแมตต์โดเฮอร์ตี้ครับจากสเปอร์แล้วก็จอห์นอีแกนครับฝั่งเจ้าบ้านครับ ไอร์แลนด์ส่วนฝั่งทีมเยือนเวลเนี่ยก็เบนบูธเวิร์นครับ โจนาธานวิลเลียมแดเนียลเจมแฮร์รี่วิลสันเดวิดบรูคเบนเดวิส อีธานเอ็มพาดูก็ ตัวพอๆสูสีกันอยู่ครับแต่ผมชอบเวลมากกว่าครับ ตั้งแต่ ก็ยังแกเรตเบลไม่น่าจะลงครับไม่มีรายชื่อครับ น่าจะ พักซ้อมหยุดซ้อมอยู่ที่สเปอร์ครับ ก็ต่อเวลไปเลยครับยังตั้งแต่กิ๊กมาคุมทีมก็ทรงดีขึ้นครับเวลครับดูแบบมีหน้ามีตาครับสู้กับทีมอื่นได้ครับก็ต่อเวลไปเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับคู่ที่2ครับก็ยูฟ่าเนชั่นลีกกรุ๊ปบีครับเตะเวลา2ทุ่มครับไอร์แลนด์เจอเวลครับก็ต่อทีมเยือนครับ ต่อเสมอครับเวลครับ แล้วก็ผมจะกดสเต็ปทิ้งไว้ครับ2คู่เหมือนเดิมครับ2คู่นี้ ส่วนมากก็มาขาดทุนสเต็ปนะครับแต่ถ้าสเต็ปเข้ามันก็บวกเยอะครับ โอเคครับเจอละเวลสเต็ป2คู่ก็ได้นะครับเว็บนี้ครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับก็เมื่อวานได้มา 400-500 ก็เนี่ยครับใส่สเต็ปไปให้หมดครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นบอลชุดบอลเดี่ยวครับก็ขอให้เฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านครับ แล้วก็ใครยังไม่มี LINE แอดนะครับก็แอดมาได้ครับที่ LINE แอดเฮียเหลา88ครับก็สายสูงต่ำสายบอลเต็งสายบอลชุดก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับแล้วก็เราจะมีโปรโมชั่นดีๆครับแนะนำเว็บใหม่ๆให้เล่นด้วยครับถ้าอยากเปิดยุทธใหม่ครับก็มีเครดิตฟรีๆให้เล่นมากมายครับ300ก็ได้ฟรีละ50ครับแล้วก็500ก็ได้ฟรีละ100ครับก็แค่1 turnover เท่านั้นครับ ก็ไม่เกินใจอยู่แล้วครับถ้าเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วครับสายบอล โอเคครับถ้า ชอบก็แอดมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับ LINE เฮียเหลา88ครับก็แอดไว้ใต้หมุดแล้วก็ใต้โพสต์ด้วยครับ คืนนี้ก็ขอให้เฮงๆร่ำรวยทุกท่านครับขอบคุณครับ